จ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัคร
นางสาวกนกวรรณ
นางสาวนฤวรวัฒน์ อธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี ผู้แทนพระองค์ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอทิตยาทรกิติคุณ ดิฉัน นางพรทิพา สุภานุกูล ผู้แทนสมาคมเมโลเดียน พร้อมด้วยคณะกรรมการจัดงาน รวมพลังสามัคคี ภักดีชาติ ศาสน์ กษัตริย์ เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองวันชาติไทย 5 ธันวาคม 2567 และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 และผู้ที่มาร่วมงานต่างมีความยินดีที่ท่านมาเป็นประธานของงานในวันนี้ งานดังกล่าวจัดขึ้นด้วยความร่วมมือจากหลายหน่วยงาน ได้แก่ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กระทรวงสาธารณสุข สถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ทีวี กลุ่มวิทยาลัยในเครือไทยเทค และสมาคมเมโลเดียน โดยมีวัตถุประสงค์การจัดงานดังนี้ 1. เพื่อร่วมเฉลิมฉลองวันชาติไทย 5 ธันวาคม 2567 ซึ่งจะเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกให้ชนในชาติได้รักและภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทยที่เป็นเอกราชมาอย่างยาวนาน 2. เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหาเฉลิมมงคลพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 3. เพื่อนำรายได้จากการจัดงาน ถวายเพื่อทรงใช้สอยตามพระอัธยาศัยแด่พระเจ้าวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอทิตยาทรกิติคุณ ลำดับต่อไปขออนุญาตเบิกนางสาววรพัฒน์ สารมงคล เพื่อเบิกผู้มีจิตศรัทธาเข้ามอบเงินแด่ผู้แทนพระองค์ เพื่อนำเงินไปถวายแด่พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอทิตยาทรกิติคุณ เพื่อทรงใช้สอยตามพระอัธยาศัยในโอกาสต่อไปจำนวน 1 ราย เบิกผู้แทนโรงเรียนเข้ารับถวายรางวัลพระเจ้าวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอทิตยาทรกิติคุณ จำนวน 4 รางวัล เบิกผู้สนับสนุนการจัดงาน ผู้แทนโรงเรียนเข้ารับโล่เกียรติคุณ จำนวน 60 ราย หลังจากนั้นขอเชิญชมการแสดงชุดที่ 1 ถึง 4 ตามลำดับค่ะ
มงคล ขอเบิก ผู้แทนโรงเรียนเข้ารับถ้วยรางวัล ค่ะ โยธวาทิตระดับมัธยมศึกษาตอนต้นประเภทบาร์ไฟเตอร์ โสพล ธนยศจินดา นางสาวกนกวรรณ ธนยศจินดารักษ์ นิชนันจลัดกุลาภู เด็กชายพิชยุทธ ลิปิสุนทร
จุดเทียนบวงสรวงองค์เทพเจ้า สวดมนต์คำชา ฉันทรมานมามากแล้วจะกราบลา ในปวงโรคาที่เบียดเบียนแสงแววชีวาเปรียบแสงเทียน